สวัสดีไว้องค์กรนะครับวันนี้กับปัญหาของวีโก้ตัวแรกๆบอกว่าเครื่อง สองจุดห้า หรือ สามจุดศูนย์ ที่มีอาการเมื่อเช้ามาเครื่องเดินมาเรียบสะดุดหอบ หรือบางการขับออกไปแล้วเร่งสะดุด หรือขับไปแล้ววูบดับเนาะเบื้องต้นลองไปกอยกันว่า SCV ของคุณเป็นตัวสั้นหรือตัวยาวเนาะส่วนใหญ่จะอยู่ในรุ่นตัวแรกๆ ไฟหน้าประมาณนี้ ไฟหน้าประมาณทรงนี้เนาะเรียบร้อยปุ๊บพอไปดูสังเกตที่ไหน SCV ตัวสั้นมันจะเป็นตัวลักษณะอย่างนี้จำรูปร่างหน้าตามันไว้ <coughs> สีทองทองสั้นๆ ถ้าตัวยาวจะเป็นสีเงินเงินและยาว ดูความแตกต่างมันสั้นยาว แล้วมันจะอยู่ตำแหน่งไหน พอนี้ด้านซ้ายของรถคือคนนั่งเนาะเรียบร้อยปุ๊บ พอลงไปมันจะมีท่อน้ำมันเสียบอยู่นี่อัน ปืนท่อน้ำมันตัวนี้ SCV จะอยู่ต้นนี้เนาะแล้วถ้าของใครมีปัญหาเหมือนที่ได้กล่าวมาตามขั้นต้นตะกี้ก็เฮ้อไปเปลี่ยน SCV เฮ้อเป็นตัวยาวไปก่อนเนาะเรียบร้อยปุ๊บ ของใครที่เป็น SCV ตัวสั้นมาจากโรงงาน เวลาเปลี่ยนต้องใช้รุ่นมีอะแดปเตอร์ฮองนะ มีอะแดปเตอร์ฮองเป็นจะใดไปดูกันอะแดปเตอร์ฮองมันจะเป็นตัวประมาณนี้นี่เพราะว่าปั๊มรุ่นนี้มันใส่ SCV สั้นมา เวลาเราเอาไปใส่อ่ะมันจะประสูดมันต้องใส่อะแดปเตอร์ฮองไว้ตัวเรียบร้อยปุ๊บหัวมันจะเป็นหัวใหญ่เนาะถ้าขายไปซื้อผิดรุ่นมา หัวตัวเนี้ยมันจะน้อยลงเนาะเรียบร้อยปุ๊บเวลาใส่แล้วมันจะเกิดปัญหาเนาะแถมอันหนึ่งถ้าขายใส่แล้ว มีอาการเดินเบาแล้วมันดับ ขับได้เร่งรอบสูงได้แล้วเดินเบามันดับ ของคนนั้นก็ต้องไป supply ปั๊มหรือไปลงทะเบียน SCV โดย โดยเครื่องมือเครื่องวิเคราะห์เครื่องร้อนเครื่องอย่างต่างๆนะหรือใครจะลงผ่านระบบลักไก่ใช้สายไฟหน้าปลั๊ก โอ บี ดี อันนั้นต้องมีความชำนาญหน่อยเดี๋ยวถ้าเสียบผิดเดี๋ยวมันจะพัง อันนั้นบัตแนะนำบัตสอนไปเลย เดี๋ยวเวลามันพังมาจะมาโทษผมเนาะกับอาการหมูเนี้ยมันจะติดมากับรถตัวแรกๆวีโก้ตัวแรกๆ ส่วนใหญ่จะอยู่ในรางธรรมดา อี ดี ยู สองปลั๊กแล้วก็ตัวที่ <coughs> มันเป็นอ่า SCV แบบมีหน้าแปลนฮองคือเลขเบอร์รหัสประมาณนี้เนาะอาการเบื้องต้นก็ไม่ได้มีอย่างนักสำหรับไข่ที่มันวูบมันดับย้ำไว้วูบดับ สตาร์ทมาเจ้าควันขาว เดินหอบ ขี่ไปวูบดับเนาะลองเช็คดูก่อนว่า SCV เป็นตัวสั้นหรือเปล่าเนาะถ้าเป็นตัวสั้นกลับเปลี่ยนลองเปลี่ยนให้เป็นตัวยาวโอเคปะจบสำหรับเรื่อง SCV วันนี้ นี่จากเรื่อง SCV เลยเจ้าที่บอกว่าบางการใส่ SCV ใหม่เข้าไปแล้วสตาร์ทแล้วมันดับเป็นจะไดเป็นประมาณนี้ไปดูกันเนาะอาการเป็นประมาณนี้อ่ามันหอบหอบเนาะเดี๋ยวดับนะดับมาเดียวเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะเนี่ยจะได้เนาะ เอาโค้ดเข้าไปเสร็จดับเครื่อง มันจะมีโปรแกรมของมันเนาะ เนี่ยนะ Take Steam เนาะ supply ปั๊ม เปิด on แล้วไว้เอาก็ supply ไปเหีย เรียบร้อยก็ เน็กไป ไอเวลาอันรวดเร็ว ไปดิ เออ มาแห้งแหม เดี๋ยว อย่ารีบ อย่ารีบ อย่าโวยวาย เน็กอย่างเดียว เนาะ ออกเรียบร้อย ลองมาดูกันใหม่ อ่า เสียงขึ้น เดินเรียบปกติละ ดู ดับ เนาะ นี่แหละคือปัญหาว่าบางการจะเป็นบางการบ่เป็น แล้วแต่ว่าของไผ่จะเจอบ่เจอ นอกครับต้องไป supply ปั๊มไปลงทะเบียนเกี่ยวกับ SCV ที่เขาเปลี่ยนใหม่ โอเคป้าเจ้าของแต้